อีกกลุ่มคนหนึ่งที่ต้องบอกว่าตอนนี้ก็ต้องการกำลังใจเช่นเดียวกันก็คือบรรดาพ่อค้าแม่ขายอาหารทะเลต่างๆนะฮะเพราะว่าหลายคนบอกว่าเตรียมที่จะสต็อกของไว้ขายในช่วงเทศกาลปีใหม่ซีฟู้ดกุ้งเผาแบบนี้ปกติจะรับความนิยมมากตามตลาดสดหลายโซนตอนนี้ต้องบอกว่าโซนของอาหารทะเลเนี่ยเงียบเหงามากรวมไปถึงพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งในพื้นที่อื่นๆก็ได้รับผลกระทบไปตามๆกันทุกคนเนี่ยหวังว่าจะจับมาขายในช่วงปีใหม่แต่ปรากฏว่าตอนนี้ไม่มีตลาดที่จะส่งไปขายเรื่องนี้ทางกรมประมงก็เลยเข้าไปให้ความช่วยเหลือครับหาช่องทางให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งเนี่ยรวมไปถึงผู้เลี้ยงสัตว์น้ำมีตลาดจำหน่ายมีมาตรฐานในการควบคุมและก็ตรวจสอบสัตว์น้ำก่อนที่จะไปถึงมือผู้บริโภคยืนยันนะครับว่าสัตว์น้ำรับประทานได้ปลอดภัยจากโควิด -19 แน่นอนครับทางกรมประมงเนี่ยก็ได้มีการจัดกิจกรรมสัตว์น้ำมาตรฐานไทยสู้ภัยโควิด -19 ก็ไปร่วมไม้ร่วมมือครับกับบรรดาภาคเอกชนเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำและก็ชาวประมงให้นำสินค้าสัตว์น้ำมาจำหน่ายที่บริเวณลานโพภายในกรมประมงนะครับของที่เอามาขายก็อย่างเช่นปูม้านึ่งนะครับกุ้งแชบ๊วยกุ้งต้มกุ้งก้ามกรามกั้งปลาอินทรีปลากระพงปลาดุกเป็นต้นเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจครับให้กับผู้บริโภคว่าสัตว์น้ำของไทยนั้นปลอดภัยจากโควิดนะครับซึ่งในงานเนี่ยทางอธิบดีกรมประมงคุณมีศักดิ์ ภักดีคงยังได้สาธิตนะครับการปรุงอาหารในเมนูกุ้งต้มนะครับแล้วก็รับประทานโชว์ให้ดูด้วยนะครับอธิบดีกรมประมงย้ำครับว่าอาหารทะเลนั้นรับประทานได้นะครับเพราะว่าจากข้อมูลทางวิทยาศาสตร์โรคโควิด -19 เนี่ยจะไม่ติดต่อจะติดต่อกันทางระบบทางเดินหายใจอย่างเช่นปอดนะครับซึ่งอย่างที่คุณวิรศักดิ์นำเรียนตอนต้นเลยบอกว่าสัตว์น้ำเนี่ยเขาหายใจกันทางเหงือกมันคนละส่วนกันนอกจากนี้สัตว์น้ำที่นำมาจำหน่ายมาจากการเพาะเลี้ยงที่ได้มาตรฐานการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่ดีหรือว่า GAP นอกจากนี้ครับทางกรมประมงก็ยังมีมาตรฐานในการติดตามเฝ้าระวังป้องกันการระบาดของโรคโควิดในกลุ่มเกษตรกรและก็ชาวประมงด้วยรวมทั้งยังมีการสุ่มตรวจสินค้าและก็ผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำที่วางจำหน่ายในท้องตลาดโดยใช้ชุดทดสอบอีกด้วยนะครับไปฟังรายละเอียดเรื่องนี้กันนะครับ
สัตว์น้ำเนี่ยไม่ได้เป็นพาหะในการนำเชื้อโรคโควิดนะครับ สิ่งที่เป็นห่วงจริงๆก็คือการบริหารจัดการนะครับว่าเราจะบริหารจัดการอย่างไร เพื่อลดการปนเปื้อน
ในส่วนของ CPF เองเนี่ยตั้งแต่เดือนมีนาคมที่มีมาตรการโควิดมาใน ตอนเริ่มต้นนะครับเราปฏิบัติตามมาตรการตรงนั้นไม่เคยลดหย่อนมาตรการลงเลยนะครับจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้นะครับก็ต้องขอยืนยันว่าในกระบวนการจับกุ้งตั้งแต่ฟาร์มเกษตรกรส่งตรงถึงโรงงานแปรรูปเนี่ยนะครับเราปฏิบัติตามมาตรฐานมาโดยตลอดโดยเฉพาะแรงงานนะครับเราแรงงานที่อยู่ในกระบวนการผลิตเนี่ยเราปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิดอย่าง100%
ขณะที่บรรยากาศภายในงานครับก็มีพี่น้องประชาชนเนี่ยมาเลือกซื้อสินค้าอาหารทะเลเห็นว่าการจัดงานครั้งนี้ช่วยสร้างความมั่นใจการบริโภคอาหารทะเลอีกส่วนหนึ่งก็คือต้องการช่วยเหลือผู้ประกอบการเลี้ยงสัตว์น้ำและก็ชาวประมงด้วยนะครับ
รู้สึก อยากช่วยเหลือผู้ประกอบการด้วยนะคะ เพราะว่า สถานการณ์โควิด คือมันก็ไม่ได้มาอยู่กับทางพวกสัตว์น้ำนะคะ ถ้าเราปรุงสุกอะไรพวกนี้คือเราก็สามารถบริโภคได้อย่างปลอดภัย อีกอย่างหนึ่งก็คือสดแล้วก็อร่อยมากด้วยค่ะ
เห็นวันนี้ทางกรมประมงสร้างความมั่นใจอย่างนี้ทำให้ประชาชนอุ่นใจยังไงบ้างคะ
ค่ะ อุ่นใจมากค่ะ เพราะว่า คือมันก็อยากให้ทุกคนมาช่วยเหลือเกษตรกรแล้วก็ผู้ประกอบการด้านการประมงนะคะ ค่ะ
ท้ายนี้ก็ต้องขอย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าตอนนี้อาหารทะเลรับประทานได้แต่ขอให้ผู้บริโภคเลือกสัตว์น้ำที่มีคุณภาพผ่านการผลิตที่ได้มาตรฐานไม่รับประทานอาหารที่เป็นสัตว์น้ำดิบหรือว่าไม่สุกนะครับรวมทั้งทำความสะอาดสัตว์น้ำทุกครั้งก่อนปรุงอาหารซึ่งถ้าเกิด เรียกว่าไม่สะอาดเนี่ยต่อให้ไม่ใช่กุ้งไม่ใช่อาหารทะเลก็มีโอกาสติดเชื้ออย่างถุงเถิงหรือว่าอุปกรณ์ภาชนะบรรจุหีบห่อทุกอย่างมันมีโอกาสทั้งหมดแต่ถ้าเกิดเราสะอาดไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลไม่ว่าจะมาจากไหนก็ตามเราล้างไม้ล้างมือมีเครื่องอุปกรณ์มีวิธีการปรุงสุกอย่างนี้ปลอดภัยแน่นอน
อืม ฮะ อืม ครับ